ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บนโรงหนังตะลุงนะครับอยู่กับหนังน้องเดี่ยวลูกทุ่งวัฒนธรรมและก็อาจารย์ทวีไพรด้วงซึ่งวันนี้ตั้งใจมาเยี่ยมหนังน้องเดี่ยวนะครับมาในพื้นที่ ก็เลยมาเป็นขวัญกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับหนังน้องเดี่ยวที่มาแสดงในค่ำคืนนี้ที่วัดบ่อโพงงานทอดพระป่าสามัคคีนะครับ
ถ้ากินน้ำเตเรียนต้องวิเชียรบ้านทุ่ง <laughs> วิเชียรบ้านทุ่ง แม่เอ้ยน้องเอ้ยวิเชียรบ้านทุ่ง วิเชียรบ้านทุ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ หน้าเวทีของหนังตะลุงหนังน้องเดี่ยวสุวรรณแว่นทองหรือหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับ ค่ำคืนนี้หนังน้องเดี่ยวก็ได้มาทำการแสดงในงาน ทอดพระป่าที่วัดบ่อโพงนะครับซึ่ง ก็มีนาวาปาโชคนะครับหาเงินเพื่อที่จะ สมทบทุนในการ เทพื้นปูนคอนกรีตนะครับให้กับโรงเรียนวัดบ่อโพงซึ่งคืนนี้หนังน้องเดี่ยวก็มาทำการแสดงที่วัดบ่อโพงแห่งนี้นะครับท่านจะเห็นว่าไฟแสงสีเสียงอลังการงานสร้างจริงๆนะครับตัวหนังตะลุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังวัวหรือหนังควายนะครับ ตัวหนึ่งก็ใช้หนังวัวอย่างน้อยครึ่งตัวแน่นอนนะครับเพราะว่ารูปที่คุณผู้ชมเห็นตัวใหญ่มากนะครับเมื่อสักครู่ผมก็ได้ขึ้นไปหลังเวทีไปพบกับหนังน้องเดี่ยวนะครับ <laughs> ไปพบเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่าเคยรู้จักกันนะครับก็เลยเอาของมาฝากหนังน้องเดี่ยวลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะครับซึ่งจะมีผู้คนที่ให้ความสนใจของการแสดงหนังตะลุงคณะนี้เป็นอย่างมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับคืนนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศ หน้าเวทีนะครับคุณผู้ชมครับ
ตัวประกันหรอกเออ
ในหนังครับคณะครูอาจารย์อยู่ไหนหมดอ่ะ
พ่อก็ใจตึ้งครับ
เออ
พ่อหน้าวายงอยู่ที่ป่าโจกเลยไหม
ไม่ครูเยอะเลย
บอกว่าถ้าโฟมาไม่ได้เดี๋ยวจัดรุ่นพวกไปตาตัวเองก็ได้ค่ะ
ท่านพ่อก็มาครับคุณครูก็ใจตึงผู้ใหญ่ก็ใจดี
เออครูก็เยอะ
ผู้ใหญ่ใจปิ้นกับเจนกับผู้ใหญ่ใจปิ้นก็มา
การให้อก
น้องเอกจาก ลุงพลลันลุงพลปัน
ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับได้ชมบรรยากาศ พอหอมปากหอมคอด้านหน้าเวทีของ หนังตะลุงศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำพื้นบ้านปากใต้บ้านเรานะครับซึ่งหนังตะลุงยอดฮิตติดอันดับ อยู่ในระดับแนวหน้าในขณะนี้นะครับซึ่งเป็นที่นิยมของผู้คนที่ชื่นชอบกับผลงานการแสดงของหนัง น้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมหรือหนังน้องเดียวสุวรรณแว่นทองนะครับก็อลังการเลยครับเดี๋ยวนี้พัฒนาในรูปแบบของการแสดงนะครับ ก่อนที่จะ ทำการแสดงก็จะมีเวทีด้านหน้าด้วยนะครับเวที ร้องเพลงแล้วก็มีหางเครื่อง แล้วก็มีตลกที่มาแจมก่อนทำการแสดงนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ผู้คนให้ความสนใจนะครับส่วนบนเวทีที่ไตเติ้ลที่คุณผู้ชมได้ชม ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็มีผู้คนนะครับตามความเชื่อส่วนบุคคลซื้อรูปหนังตะลุงนะครับที่ขายโดยทีมงานคณะหนังของน้องเดี่ยวนะครับที่มาจำหน่ายซื้อแล้วก็เอา ขึ้นไปบนเวทีให้หนังน้องเดี่ยวได้เจิมปากได้เป่าเสก มนต์นะครับเพราะว่าในหนังก็จะมีครูหมอที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนเชื่อนะครับซึ่งการแสดงในค่ำคืนนี้ที่วัดบ่อโพง ก็ มีคนได้บ่นไว้นะครับ แล้วก็บ่นนั้นประสบความสำเร็จก็ได้รับมาทำการแสดงที่วัดบ่อโพงนะครับ บังเอิญวัดทอดพระป่าพอดีก็เลยได้มาแสดงที่วัดนะครับเพื่อหารายได้เข้าสู่วัดอีกช่องทางหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนานๆจะได้เห็นหนังน้องเดี่ยวได้มาทำการแสดงที่เขตพื้นที่ของอำเภอหัวไทรนะครับเพราะว่าคิวนี้ยาวเหยียดเลยนะครับทั้งปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเองรู้จักเป็นการส่วนตัวก็ได้ขึ้นไปเยี่ยมบนเวทีนะครับแล้วก็เห็นการเป่าเปิดปาก ของรูปหนังตะลุงนะครับตามความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อว่าเมื่อได้เคารพครูหมอหนังตะลุงแล้วก็จะมีโชคมีลาภมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ให้คุณผู้ชมได้ชมพอหอมปากหอมคอเพราะว่าในขณะที่ทำการแสดงนะครับ ไม่สามารถที่จะถ่ายทำได้เพราะว่าเป็นข้อห้ามทางลิขสิทธิ์ของหนังน้องเดี่ยวนะครับห้ามไลฟ์สดห้ามถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็เลยได้ถ่ายเป็นบรรยากาศมาให้คุณผู้ชม ได้เห็นนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยให้กับวิเชียรบ้านทุ่งช่วยกดติดตามหรือกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ